จะทำการสอนในคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับ สามารถทำขนมและนำไปเป็นองค์ประกอบได้หลายๆตัวกับเค้กชนิดอื่นๆนะครับ ก่อนที่เราจะลงแยมส้มนะครับ เราทำการบีบตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมก่อนนะครับ และทำการลงแยมส้มในลำดับต่อไปครับ จากนั้นทำการตกแต่งนะครับ ปิดด้วยทองคำและดอกไม้เพื่อเป็นความสวยงามนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เค้กส้มที่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ และนี่นะครับก็คือเค้กส้มของเรานะครับ โดยที่เนื้อเค้กนะครับมีส่วนผสมพิเศษนะครับ นั่นก็คือตัวถั่วแอลมอนด์บดนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม texture และเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเค้กของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับทำเค้กง่ายๆสไตล์เชฟบีมเพียงแค่ห้านาทีคุณก็สามารถทำเค้กได้ที่บ้าน ต้องลาไปก่อน และกลับมาพบกับเชฟบีมในคลิปต่อๆไปได้นะครับสำหรับส่วนผสมนะครับของเค้กแอลมอนด์ส้มนะครับ ติดตามได้ที่ท้ายคลิปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ